สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบัวดาวกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเกสรตรงนี้นะคะ ที่มีเกสรบัวไว้แล้ว วิธีทำหาดูได้นะคะ เกสรบัว แล้วก็ ริบบิ้นสีต่างๆ ตามที่เราชอบนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะสำหรับมือใหม่ หัดทำเผื่อไม่พอเนาะจำนวน แปด เส้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาสอดเลย สอดเข้าไปมุมนี้นะคะ เห็นไหม ปลายริบบิ้นที่เราตัดจากเกสรบัวนะคะ สอดเข้าไป ให้กระชับ ให้ลึกเลย แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ครบทั้งแปดเส้น ได้หน้าตาแบบนี้ ในขั้นตอนถัดไปเราทำกลีบถัดมากันเลยนะคะ วิธีการค่ะ บิดริบบิ้นลงให้ชิดเลยนะคะ ข้ามแล้วสอดค่ะ ข้าม ข้ามแล้วสอดนะ บิดลงแล้วก็บิดลง พยายามเฉียงขึ้นมานะคะ บิดเฉียงเฉียงขึ้นมาด้านบน อย่างนี้ขึ้นมาตรงเกสร แล้วก็บิดลงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอด อย่าลืมข้ามนะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ บิดลงเฉียงเฉียงขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ หลายคนสงสัย หลายคนทำไม่ได้ที่บอกว่า มันไม่โค้งขึ้นมา มันไม่งุ้ม อ่า มันจะขึ้นอยู่กับริบบิ้นด้วยนะคะทุกคน แม่นิดแนะนำในการฝึกทำให้ทำที่ตาระฆังก่อน ถ้าเป็นตาอื่น ถ้าริบบิ้นแข็งตรงนี้จะไม่โค้ง จะไม่เป็นธรรมชาติค่ะ จะเป็นดูแข็งๆ หลายคนส่งรูปมาให้ดู และรวมถึงแม่นิดก็ได้ฝึกลองใช้ริบบิ้นยี่ห้ออื่นดูนะคะ ก็ที่แบบแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะไม่ค่อยได้ ก็คือไม่ได้ทรง ไม่ได้ทรงนี้ค่ะ เมื่อดึงจากกลีบให้ได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะมาทำกลีบด้านล่างกัน เป็นกลีบบัวนี่ค่ะ ดึงลงมาให้กระชับแล้วก็ ยกขึ้น แล้วก็หมุน ได้แบบนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปกลีบด้านข้างนี้ อ่า เส้นริบบิ้นสีเหลืองด้านข้างนี่ค่ะ นี่นะคะ สอดออกมาตรงนี้ให้ลอดออกมาตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ สอดด้านนอกของปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัด เรายกขึ้นดึงอย่าลืมทุกครั้งนะคะ ดึงให้กระชับ อย่าแน่นมาก แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ง่ายเรียบร้อย กลีบครบ เห็นชัดไหมเอ่ย กลีบครบทั้งแปดเส้นหลังจากนั้นสอดขึ้นมาเก็บค่ะ ใครปลายริบบิ้นเหลือนะคะ ก็ แนะนำมือใหม่เนาะ เรากลัวว่าจะทำไม่พอดี นี่ได้แบบนี้ นี่คือบัวดาวกลีบหนึ่งชั้น กลีบชั้นที่สองก็แบบนี้ค่ะ แต่วันนี้เรา นี่คือกลีบชั้นที่สองเนาะ แต่วันนี้เราจะเพิ่มกลีบสีเขียว เพิ่มกลีบสีเขียวค่ะ เราจะมาเพิ่มกลีบเขียวด้านล่าง ตรงนี้ เอาสอดไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ความยาว เท่ากับปลายริบบิ้นที่เหลือเลยค่ะ แบบนี้นะ โอเค ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ครบ รู้สึกว่าวันนี้กล้องจะเป็นสะท้อนแสงไงก็ไม่รู้ อ่า ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบเลยค่ะ ดึงมาเป็นคู่แบบนี้ หรือใครจะทำเส้นเดียว ก็คือแล้วแต่นะคะ แล้วแต่การพลิกแพลงของแต่ละคน เพื่อ เพื่อความประหยัด ก็ไม่ต้องมาประกบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ ได้กลีบแบบนี้ ทำเหมือนกัน แบบนี้ ลงตรงนี้ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้สวยมากเลย แข็งดีนะคะ ถ้ากลีบสองชั้นแบบนี้ก็คือกลีบเราแข็งแรงมาก เวลาบรรจุ เวลาใส่ถุงก็จะไม่โดนหนีบเข้าไปนะคะ โอเค ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารัก ที่เหลือจัดกลีบ อ๋อ ที่เหลือก็เก็บกลีบด้านล่าง โดยวิธีการง่ายๆอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเหลือยาวก็ตัดออกนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อย สวยงาม ติดเครื่องตกแต่ง โดยใช้ปืนยิงกาวนะคะ โอ้โห กล้องวันนี้เป็นยังไงเอ่ย เป็นสีสะท้อนแสง ด้วย ด้วยสีของริบบิ้นด้วยค่ะ เมื่อโดนแสงเขาจะวาวขึ้นมา หรือเขาจะสะท้อนแสงขึ้นมา ทำให้คลิปเราดูเหมือนเป็นคลิปที่ไม่ชัดเนาะ